วันนี้นะครับมาสนามราชมังคลากีฬาสถาน มาเชียร์ทีมชาติไทย ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ รอบ 2 กลุ่ม C เจอกับทีมชาติจีน นี่แฟนบอลจีนก็มากันเยอะหนาตาเหมือนกันนะครับ 2,000 คนนี่เขาเต็มความจุเขาเลยนะ ทีมเยือน บรรยากาศภายในสนามครับ แฟนบอลมากันเร็วนะครับ ขนาดเป็นวันธรรมดานะ วันพฤหัส บรรยากาศของบูธต่างๆ คึกคักทีเดียวครับ แฟนบอลมากันเร็วหนาตามาก
ทองพิเศษค่ะคุณลูกค้า แลกซื้อเสื้อ 6 ตัว แลกซื้อเสื้อ 6 ตัวนะคะถึงจะได้เสื้อนักเตะทีมชาติไทยพร้อมลายเซ็น ซื้อครบ 6 ตัว
มีกิจกรรมให้เล่นหลายอย่างเลยครับ จากบูธต่างๆ ของรางวัลเพียบ ตรงนี้เชียร์ไทยพาวเวอร์นะครับ บูมกันก่อนเข้าสนาม
Cup 2026
ประตูจะเปิดให้เข้านะครับ ตอน
Now the gates are already open
17:30 น. นะครับ
and the match will start at 7:30 p.m.
ก็เริ่มทยอยมาเข้าแถวกัน
Paper ticket for entering and audience will receive
E สามารถเดินตรงเข้ามาเลี้ยวซ้าย และสามารถเข้าได้ที่ประตู E2 E4 E6 และ
แฟนบอลทีมเยือนก็เยอะเลยนะครับวันนี้จีน
ผู้ชมที่ถือบัตรโซน S
นี่ครับแฟนบอลรอเข้าสนามกันหนาตามากครับ นี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้แน่น ๆ เลย หลังจากเข้ามาก็เดินหาโซนที่นั่งของตัวเอง วันนี้ผมได้ตั๋ว E2 นะครับ กำลังดีไม่สูงไม่เตี้ยเกินไป เข้ามาภายในสนามนะครับ ก่อนนักเตะจะลงวอร์ม สนามพร้อมสมบูรณ์มากครับวันนี้ แฟนบอลก็ทยอยเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ นักเตะทีมชาติไทยเริ่มลงมาวอร์มแล้วนะครับตอนนี้ ทีมชาติจีนก็ลงมาวอร์มด้วยนะครับตอนนี้ เป็นนัดแรกของกลุ่ม C นะครับ นักเตะ2ทีมลงสนามร้องเพลงชาติไทยครับ ธงชาติไทยขึ้นพร้อมกันทุกฝั่งเลยนะครับ อันนี้ของเชียร์ไทยพาวเวอร์ ของ Thailand Hardcore ในส่วนของทางด้านนี้ก็เป็นอุลตร้าไทยแลนด์นะครับ เริ่มเกมการแข่งขันของครึ่งแรกนะครับ ไทยอยู่ในเสื้อน้ำเงิน จีนอยู่ในชุดสีเขียวนะครับ เขียวอ่อน จังหวะนี้ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับ จากสารัชอยู่เย็น ได้เฮกันก่อนเลยนะครับ จังหวะนี้ ลั่นสนามเลยครับ จังหวะนี้ ประตูขึ้นนำของทีมชาติไทย มีจังหวะทำสกอร์เพิ่มอีกเยอะนะครับ ไทยวันนี้แต่ยังไม่คมพอ หลังจากนั้นก็โดนทีมชาติจีนตีเสมอไปนะครับ เป็น1-1 เนี่ยครับ ไทยมีจังหวะเยอะมากทางด้านซ้าย หมดครึ่งแรกนะครับ ทีมชาติไทยเสมอกับจีนอยู่1-1 พักครึ่งเดี๋ยวครึ่งหลังมาว่ากันใหม่ เริ่มเกมในครึ่งหลังนะครับ ไทยเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อน ในช่วงครึ่งแรกไทยครองเกมได้เยอะกว่านะครับ แต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้ดี ก็เลยเสมอกันไป 1-1 เข้าสู่ครึ่งหลังจีนเริ่ม ปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับ แก้เกมแล้วมีฝนตกลงมาหนักเลย ลูกนี้ก็เกือบโดนไป ทีมชาติไทย หลังจากนี้นะครับ จีนพลิกขึ้นมานำไทยเป็น2-1นะครับ ในช่วงครึ่งหลัง จีนอาศัยจังหวะโต้กลับนะครับ ที่ไทยต้องบุกขึ้นไปเพื่อทำประตูตีเสมอให้ได้ ไทยก็พยายามบุกเจาะเข้าไปนะครับ แต่ก็เจาะไม่ได้ ทำสกอร์ ตีเสมอไม่ได้นะครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ ทีมชาติไทย 1 ทีมชาติจีน 2 แฟนบอลเต็มสนามนะครับ วันนี้ ประเดิมนัดแรกไม่มีแต้มนะครับ ข้างนอกยังฝนตกอยู่นะครับ หลังจากเกมจบ แฟนบอลต้องทยอยออกมากัน ก็กลับกันแบบเซ็งๆหน่อยนะครับ ฝนก็ตกบอลก็แพ้ด้วย เอาไว้นัดหน้าครับ แก้มือกันใหม่ยังเหลือ ให้เก็บแต้มได้อีกหลายนัด